วันนี้เราก็ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ย่าอชิกกอกนะคะตอนนี้ย่าก็เดินทาง นะคะไปสกลนครนะคะไป พบแพทย์นะคะ พบแพทย์เนาะตามที่เรา ตั้งแต่ผ่าตัดมานะคะย่าก็ยังไม่ได้ไปพบแพทย์เลยนะคะ คืออาการก็ผิดปกติอยู่คือ ขับถ่ายไม่สะดวกแล้วก็แสบท้องด้านซ้ายนะคะ ก็รู้แล้วว่าย่าก็กินแกงหน่อไม้ นะคะ ต่อไปก็จะไม่ แตะอีกแล้วนะคะแกงหน่อไม้นะคะก็จะไม่เอาอีกแล้ว ว่า ก็นี่แหละนะคะความ เป็นที่ย่านี่แหละเพราะว่าแกงนะคะวันนั้นแกงทะเล ใส่ปลาหมึกนะคะแล้วมันหอมมาก นะคะหอม ก็เลย อดไม่ได้ นะก็เพิ่งพาผ่าตัดมาใหม่ๆเนาะ ค่ะก็เลย เจ็บ ก็ วันนี้ก็เดินทางไปสกล นะคะไปพบแพทย์ที่สกลค่ะ ตอนเย็นก็กลับมา ค่ะก็ ก็ให้เพื่อนๆทำงานรอนะคะบุญเหลือบุญรอดก็ให้ป้าดาดูนะ เมื่อเช้าย่าไปเอาหญ้าให้กระสอบหนึ่งแล้วนะคะให้บุญเหลือบุญรอดกิน ก่อนมันจะออกมากินหญ้าด้านนอก ค่ะ ก็ เนาะ ธรรมดาปกตินะคะเครื่องกลกลไกก็ยังได้ซ่อมเนาะนี่ก็ซ่อมคน เดี๋ยวเราจะ ถึง ถึง คลินิกนะคะเดี๋ยวย่าจะอัปเดตให้ได้ฟังนะคะตอนนี้จะให้ได้ดูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ก็นั่งรถไป อยู่นะคะ ขึ้นรถโดยสารขึ้นรถประจำทาง ขึ้นรถประจำทางมาขึ้นรถโดยสารที่วานอนนะคะ ลดค่าใช้จ่ายลงอีกนะคะพอดีน้องผู้ชวนไปไปไปขึ้นที่วานอนดีกว่านะคะก็ได้เพื่อนนั่งมากับน้องผู้ มาถึงโรงเรียนนะคะก็ลงแล้วก็ ขี่รถต่อมาสกลอีกนะคะ ค่ะก็ตอนเย็นก็ไม่ทันไม่ทันรถโดยสาร ถ้าไม่ทันรถน้องผู้นะคะก็ขอก็ขอจะให้น้องหมิวออกมารับ ไฟฟ้าสีแดงนะคะออกมารับ สามแยกค่ะ สามแยก จำปาดงนะคะเข้าบางปู ตอนนี้เราก็แดดอากาศร้อนนะคะก็กำลังเดินทาง ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมง <laughs> ค่ะ ส่วนเราก็หาหมอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดิน ออกมานะคะ ได้ยาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยกลัวรถ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปหาหมอ หมอก็ให้ยามา ให้กินภายใน เจ็ดวันก่อนอาหารเช้า เจ็ดวัน นะคะ แล้วก็ เป็นยา อันนี้เป็นยาระบาย ค่ะ แล้วก็ ยา ก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็น อันนี้สามเวลา อันนี้เป็น ท้องอืดท้องเฟ้อ ค่ะก็ ให้กินหลังอาหาร สามเวลา ค่ะ ก็ทั้งหมดยาก็มีอยู่ สี่ตัว ไปหาหมอวันนี้ แค่นี้ก็เดินทางกลับ จำปาดงนะคะ ก็ได้สิ่งนี้ไปฝากเพื่อนๆนะคะ หมักบัวไปฝากเพื่อนๆที่นา ได้หมักบัวไปฝาก ฝาก ก็ เก็บเข้ากระเป๋า ตอนนี้กำลังเดินทางกลับอยู่ รถเวจอดเติมน้ำมัน ค่ะ เดี๋ยวถึงจำปาดงนะคะ เดี๋ยวก็ อัปเดตอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางกลับ มาลุ้นกันว่าจะทันน้องปุ๊ไหมมารับเด็ก ถ้าทันน้องปุ๊ก็กลับไปพร้อมน้องปุ๊ รับเด็ก โรงเรียนที่วานอน ถ้าไม่ทันก็ไปลงที่จำปาดง ค่ะ แล้วก็ ก็ทำตามที่หมอ ก็ยังไม่หายนะคะ งดอีกก่อน งดไปอีก เดือนหนึ่ง ของหมักของดอง หมักดอง หน่อไม้ ของแข็ง กินผักกับกินกินผักกับกินปลาไปก่อน ค่ะตอนนี้ก็เดินทางกลับ จำปาดงนะคะก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ย่าชิกกกอกด้วยนะคะ ก็ ฝากลุงป้าปลาร้านัวนะคะช่วยสั่งช่วยซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ ลุงป้าปลาร้านัวนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าของ ที พี สกินนะคะ ก็สั่งล่วงหน้าหรือว่า สั่งในนามช่อง ย่าชิกกกอกหรือว่ายูทูบเบอร์นะคะที่นาแล้วก็ ฝากปลาหมึกปลาคริวกิวนะคะแล้วก็กุ้งแห้งด้วยนะคะที่ซี สั่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันที่นานะคะ ถึงนา ค่อยอัปเดตกันนะคะ
สาย สาย driver
หมิวกับปุ๊ยังไม่มาเลย แต่ใกล้จะมาถึงแล้วแหละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว อ่าปกติเขาก็จะมาเวลานี้แหละ
น้องน้ำมนต์ตื่นเช้ามาก
ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลาจริง
เตรียมตัวจะสอบสอบกลางภาคบ่ลูก
ไป
ๆสอบกลางภาค
ไปภาคไปภาค
อ๋อ ปลายภาค
อ๋อปลายภาคปลายภาค
อ๋อปลายภาค
สอบเสร็จก็ปิดแล้ว
ก็ตอนนี้มันกันยาเลยย่า
เหรอโอ้
อ่าเดือนหน้าก็ปิดเทอมแล้ว
ยคือไวแท
อ้าว
้
ไม่เดือนหน้าหรือเดือนนี้แหละ
เดือนนี้บ่
อ๋อมานอนปิดเดือนนี้เลยเหรอ
อืม
วันที่สามสิบ
อ๋อปิดเร็วมากเลยเนาะ
อ๋อสามเดือนปิด
สอบไปที่หน้านี่
ครับผม
อืม
อืม
อ๋ออาทิตย์หน้า
ปิด ปิดสิบห้าวันเนาะ
พอโรงเรียน
สิบห้าวัน
แค่เดือนนึง
เดือนหนึ่งเดือนตุลา
เดือนหนึ่งอ๋อปิดเดือนหนึ่งเลย
ตลอดทั้งเดือนตุลาใช่ แต่ที่สุรินทร์โรงเรียนหลานอ่ะปิด
เออ
วันที่สิบตุลา
ใช่ส่วนใหญ่เขาปิดตุลาหมดแต่เราปิด
อืม
ใช่แต่ว่านอนปิดเร็ว
เร็ว
อ๋อจะนอนปิดเร็ว
โรงเรียนฟังก็ปิดเร็วนะ
<laughs>
ปิดเร็วเหมือนกัน
อืมก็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 สกลนครวานอน
เออ
เดี๋ยวก็มาแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวรอ
เห็นเสียงเห็นเสียงรถมาแล้ว
นั่น
นั่นมาแล้ว
นั่นมาแล้ว
ใช่ใช่เสียงนี้ใช่เลย
ใช่แล้ว ใช่เลย
เออมาแล้ว รถมาแล้ว
น้องปูขึ้นจากรถลงจากรถคันนั้นแล้วก็จะมาขึ้นรถคันนี้ต่อ
อืม
<laughs> พลขับพลขับ
ตัวละครับ
เสียงรถก็เป็นเอกลักษณ์
ใช่แล้ว
ใช่
เป็นแบบ
นั่นไงมาจริง
ออกแนวซิ่งซิ่งนิดนึง อ่า นั่นไง
ๆมาแล
มาแล้วนู่น
้ว
สลับรถแล้วก็ไปเลย
อืม
สลับรถ
ไปเลย
ให้เสือเปิดประตูร้านแล้วกัน
อืม อ่าให้เสือเปิดประตูร้านเอา
อ้าว
ไม่ตอนนี้คือ มอบหมายให้
นี่ร้านนี้ร้านบะหมี่
เนี่ยร้านนี้
ร้านบะหมี่นี่บ่นึกว่าร้านนั้น
เออให้เปิดอันนี้หน่อย
เด้อ
ส่วนร้านกาแฟตอนนี้ก็
มา
ฝากให้เอฟเรียดูแลนะเราไม่ต้องไป
อืม
นะร้านกาแฟให้เอฟเปรี้ยว
ทำเวรตอนเช้านะ
อ่าใช่ให้ไอ้เปรี้ยวดูแลแล้ว
ดูแล ทำความสะอาดนะจ้ะ
อ่ะอ่ะอ่ะดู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 
อ้าวโอ้ ย
อ่าดูดูเปลี่ยน้รถเปลี่ยนรถ
ดูโอ ตากระโปรงเหียนเป็นไงสโลสเล
ให้เสือเลย
<laughs>
ว่ายังไง
เออนี่ไงเสือ
อ๋อกุญแจอยู่ในร้านนะ
อยู่ในร้าน
พี่เสือ
กุญแจอะไร
กุญแจรถยนต์
ไม่เคยถือกลับนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ
ถือกลับทำไมเกือบ
เอาอย่างนี้ก็เดี๋ยวย่าชีก็แอบขับไปเที่ยวกลางคืนทำไงอ่ะ
อืม
ฮะย่าชีแอบขับไปเที่ยวกลางคืนไปบอกทำไม
เขาบอก ย่าบอกว่าถ้าเขาเอารถยนต์ให้ย่านะ แล้วเขาบอกว่าขับไปเลยเอาเลยนี่ไม่มีปัญญา ไม่มีความสามารถ ไม่ได้เหมือนน้องปุ๊ไม่มีปัญญาจริงๆอ่า
สลับรถสลับรถ
<laughs>
สลับรถ
ว่าจะขึ้นน้องว่าจะขี่รถน้องปุ๊ไปขึ้นวานอนผัด กลัวมาไม่ทันน้องปุ๊ก็เลยแบบ
อืมเอ้าย่าจะไปไหน
ที่ไปสกลจะไปสกลไปหาหมอ
เอ้า ย่าจะไปสกลบ่
อืม
อ้าวไม่รู้แล้วเนี่ยว่าทำไมแต่งตัวสวยจัง
เพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าอย่าว่านะประหยัดยี่สิบบาท
อ๋ออย่าว่านะ ไม่เป็นไรค่ะไม่ว่าค่ะย่า
ก็เลยไม่กล้าไปเลย
ไม่ไม่ไม่ว่าค่ะเข้าใจแล้ว
แล้วสรุปจะไปยังไงทีนี้
เออ
ขี่สเก็ตนี่แหละไปไปขึ้นตรงนี้แหละ
ไปขึ้นแยกจำปาดง
เอ้าเจ้าสิไปยัง
ไปหาหมอ
เจ้าก็คือบ่ไปสปะ
ก็ไปพร้อมกันเลย
ไปเลยแล้วตอนแรกจะมาท่านโตอยู่วะซะ
อืม
อ่าน ก็จะ
เออ
เห็นเออเห็นมาท่านโตเลยไปอยู่
อ่ะไป
ก็ให้รอ
อืมไปซะ
ย่าไปหาหมอที่สกลอ่ะไปไปเตรียมกระโปรง
ไปไป
ย่าก็
กระเป๋าแล้วย่าชิ
เดี๋ยวได้แล้วนี่กระเป๋า
ถ้าย่าเสร็จก่อนย่า
เออเอา
ก็ได้แล้ว
ก็รอถ้าปุ๊เสร็จก่อนปุ๊ก็รอ
อืม
อืมอืม
หมอนัดหมอนัด
เอารถค่อยคือเอามาจอดแพ่แว่อยู่นี่ซะนี่
เพราะว่าสุขภาพ
เอาข้าวหน่อยนะเพื่อน
ให้
เพื่อนเอาข้าวหน่อยนะนี่ ค่อยเอากระเป๋าเงินเหรอบ่เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ย่าชิฝากอะไรไว้ให้กับคู่หู